เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกจะเอาหนึ่งคลิปนะคะ
แล้วหรอบ่
admin น้อยนะคะ admin น้อยนะคะนั่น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 
ยอดแล้วหรอบ่
มีเมื่อบ่เฮ้ย
กินหอยจุ๊บหอยขม
ป้าผัดหรือป้าแกง
สามวันนี้แกงมันเมื่อคืนนี้อร่อยมาก
โอ้โอ้ โอ้ อะไรพังไปหมดแล้ว
เมื่อวานหนูก็กิน แสดงว่า
มีการ
มานั่งมองสิ
หอยมันที่ไปขัวเมื่อก่อน
ลูก
ก็
ลูกน้องมาแล้วนั่งมองเมื่อกี้หายไปไหน
มีดอกไม้ด้วยนะคะ
ใคร
โอ้
ลูกน้อง
มีบัวผมโอ้โหแต่งตัวแต่เล็กเลยนะคะ
หัวหน้าใหญ่ช่างใหญ่
โอ้โอ้จะทำงานแล้วจะทำงานแล้ว
ว่าแค่ของกู
โอ้โหขยันจังเลยนะ
ครัวบอกป้าอยู่ข้างหน้าแล้วก็ครัวข้างหลัง
งอแงละ
งอแงอะไรสังสิง่วง
ไม่
แป๊บนึงเดี๋ยวลูกเดี๋ยวย่าพากลับ
รับหาวได้ไม่รับ
เดี๋ยวย่าจะพากลับแล้ว
ย่าก็เดี๋ยวย่าพากลับไปนะคะ
ต้องเอาเป๋มาแขวนไว้นี่
นี่ครับลูกสาวแอดเปรี้ยวนะครับชื่อน้องแอดมินนะครับ
อ้าวง่วงนอนแล้วหาวนอนแล้วรอบสองแล้ว
<laughs> รู้เรื่องด้วย
รอบสองรอบสาม
อย่างนี้
หาวแล้ว
คือง่วงใช่ป่ะ
ง่วงแล้ว
ใช่หาวนอนแล้วอ้าไปเลย
แอนเมื่อไหร่
เหรอ
ของแอน
บางทีเขาเด็กๆเวลาไกวไปก็จะกล่อมเพลงไปด้วย
เมื่อไหร่ ว้า <laughs> ทำไมไม่เอาลูก้
โอ ยเห็นไหมเขาลูกข้าวเหนียวของแท้
ฮะ หรือยังไม่มา
ลูกข้าวเหนียวแท้ครับ
เขาชอบกระติบข้าว
ใช้กระติบข้าวเป็นไปไม่ได้แล้วเขาต้อง จกทันที
โอ้ยเลี้ยงไม่ได้ค่ะ
โอ้โห
จกข้าวเหนียว
เอาซะก่อนลูกเอ้ยถ้าแก่แล้วมัน
น้องพลอยบอกว่า
เหนื่อยนะคะ
ตอนเช้านะแม่ถ้าแม่จะนึ่งข้าวนะให้น้องไอ้มินมาจกข้าวให้ไปสั่น
เบิ่งพี่น้องเลย
ป้าแตนก็กินข้าวนะคะ
จกมัดเข่าพี่น้องเอ
โอ้
ป้าแตน้กิน
ย
ย
มักขนาดมักกระติบเข่า
ข้าวอย่างอร่อยอร่อยนะคะ นะ โอ้ยแอดมินจะกินเองนะคะ
ของข้าใครอย่าแตะ
แล้วคือเอามือออกฮือว่าสั่น
ของข้าใครอย่าแตะนะ
โอ้ ฮืออีกต่างหาก
เอ้ย ของข้าใครอย่าแตะว่าสันมานะจกเป็นจกบาน
ทำไมห่วงแท้
มันห่วงกระติบนะฮือว่ะ
เป็นหัวกระติบเข่า
โอ้โหเอาก้อนใหญ่เลยนะคะ
โอ้
ก้อนใหญ่ขึ้นมาแล้วโอ้โหใหญ่มากเลย
ยโอ้
กระติบข้าว
ของแท้มาตรฐานมาตรฐานลูก ดูข้าวเหนียวพันแท้ครับ
ข้าวเหนียวพันแท้เองติบข้าวไม่ได้โดดใส่เลย
นี่ครับพันแท้ลูกพันแท้ลูกข้าวเหนียวพันแท้ครับ
นี่
นี่น้องแอดมินได้ข้าวเหนียว
หวงกระติบข้าวด้วยเนาะ
มังกังมังกังมังกังนั่นแล้วโอ้ยจกข่าวเบิดระบาด
โอ้โห ใหญ่เลย
เป็นติ๊บบาดเนี้ย
เอา
ป้าจะไม่ได้กินข้าวเลยลูกเอ้ย
อิ่มแล้วเขาอิ่มแล้วเขาจกหอยอยู่
จกเบิดกระติบน่ะ
ก็เช็ดมือให้ป้าแตนกินเลยนะคะ
แสบหลายแสบหลาย
แซ่บหลายแซ่บหลายหลานเล่น
อ่ะมึงดูอ่ะมึงดูอ่ะมึงดู อ่ะมึงดู อ่ะมึงดูอ่ะ
ยังเอาไม่ได้อยู่
อ่ะมึงดู โอ
นั่น
้กับแกบเลยฮือบาทนี่เป็นไง
กิน แต่ยังไม่มีฟันเคี้ยวนะป้า
กินที่ละเม็ดเลยโย
ยังไม่มีฟันก็เลยนะดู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 
หยิบไป 2 เม็ดเอง
อุ้ย2 เม็ดก็น่าหยีเลยเนาะ
ดูดู
เพราะแต่อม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 เลยนะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ดูหน้า
ดูหน้าก่อน
<laughs> โอ้โห
ดูดู
ฟันจะขึ้น
กินข้าวเลยนั่น
เอาโอ้ย
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย
กินไม่ได้นะคะกินไม่ได้
ก็เหมือนจะค้างคอเนาะ
ไม่ติดไปดิ
เดี๋ยวแม่ไปเอา
2 เม็ดนะเราก็ให้กิน
ที่สะพายก่อนนะลูกเดี๋ยวกลับแล้วง่วงนอนแล้ว
ก็จะอมอมมันก็จะลื่นลงไป
ก็
ง่วงนอนแล้ว
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะเอา3 นาทีก็